สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ชีวิตประจำวันของน้องผักนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวซิงค์เทพนะครับเป็นซิงค์ลมของ NOCTUA นั่นเองนะครับผมต้องขอเล่าเท้าความก่อนได้ไหมก่อนที่จะเปิดกล่องตอนนี้ผมใส่ชุดน้ำ3ตอนของ ID Cooling อยู่นะฮะน่าจะชื่อ Force 4 360 ซึ่งมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า คือเราเปิด Full Load แล้วเนี่ยคือพัดลมแม่งแบบดังมากเลยนึกเหมือนว่าคุณอยู่ในแบบเครื่องบินอะ นั่งเครื่องบินแล้วแบบอยู่แค่ใบพัดอะเสียงแม่งโคตรดังเลยดังอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็เลยแก้ปัญหาว่าทำยังไงดีวะเราถึงจะให้เสียงมันเบาลงได้นะครับ ตอนแรกก็ซื้อพัดลมรอบสูงมาก่อนนะครับ นี่คือตัวนี้TT Top Fan 12 Turbo 2,500 รอบนะครับ นะฮะ ซึ่งตัวนี้คือแบบ อันนี้คือแบบซื้อมา2ตัวเลยนะมาใส่แทน ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เบาลงนะ เสียงมันก็ไม่ดังเท่าไหร่แล้ว แต่คราวนี้ก็เลยแบบว่าอุณหภูมิของตัว CPU เนี่ยมันไม่ค่อยต่ำนะไม่รู้สิ คือจะว่ายังไงดีจะบอกว่าตัวชุดน้ำมันไม่ดี ก็ไม่ใช่นะเพราะว่า มันก็ลดอุณหภูมิได้ระดับหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึง วิ่งแบบไม่ได้ทำอะไรนะวิ่งอยู่ที่50องศา วันนี้ก็เลย ลองเปลี่ยนจากการที่เราลองเล่นชุดน้ำนะกลับไปเล่นซิงค์ลมเทพๆดูบ้างนะ ว่าอุณหภูมิจะได้ประมาณไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลยแล้วกันนะฮะบอกเลยนะว่า JB ไม่ได้จ่ายนะฮะ และ NOCTUA ก็ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะ อันไหนดีเราจะรีวิวว่าดีอันไหนไม่ดีเราจะรีวิวว่าไม่ดีนะฮะ เปิดกล่องมาเลย อันนี้เป็นใบ รับ สินค้าใบเสร็จ ขออนุญาตแกะก่อนนะฮะ คือแบบ ใหญ่จังวะอึบ ในกล่องนี้มีอะไรไหมเนี่ยโอเคไม่มีละเอาลง โอ้นี่ห่อแบบแน่นมาก จริงห่อแบบแน่นจัดเลย โฟมรอง2ชั้นนะครับเนี่ย ถามว่า ทำไมถึงเลือกซิงค์ตัวนี้นะ จริงๆผมแบบไปดูมาหลายเจ้ามากเลยว่า เราจะเล่นซิงค์ลมตัวไหนดี มันก็มีอยู่2เจ้าที่เข้าตาก็คือ NOCTUA กับ Deepcool Assassin 3 ซึ่ง NOCTUA เนี่ย ผมก็ ไปดูว่า เราจะเล่นรุ่นไหนได้บ้าง มันก็มีอยู่ 2 รุ่นที่เข้าตาก็คือ ตัว NH15 กับ NH15S นะครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยต่างกันแค่พัดลม ก็คือตัว NOCTUA 15S จะมีพัดลมแค่ 1 แต่ว่า NOCTUA 15 จะมีพัดลม 2 ตัว แต่ว่าราคานี่คือแบบถูกลงมาเยอะเลยจาก 3,990 อ่ะ 4,000 บาทอ่ะ อันนี้แค่ 3,690 เอง แต่ซึ่งอันนี้ผมได้โค้ดมาลดอีก 100 บาทนะ ก็เหลือแค่ 3,590 นะฮะ โห กล่องไม่อยากแกะแรงเลย เป็นโรคบ้ากล่อง คือแบบว่า ไม่อยากให้กล่องขาด แล้วก็เก็บกล่องไว้ด้วยนะ สะสม โอเคครับ เปิดได้แล้ว แต่ว่าไปลืมเล่าของ Deepcool เนาะ Deepcool ก็เป็น แบรนด์ที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีสีดำด้วย <laughs> ซึ่งตรงกับเคสพอดีแหละ เคสก็คือสีดำเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้ใช้เลยของ Deepcool ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ชื่อเสียงเขาอาจจะดีก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเทียบกับ NOCTUA ผมยัง ชื่นชอบ NOCTUA มากกว่า ภายในกล่องนี้ไม่มีอะไรนะ กล่องเปล่า ไม่ใช่กล่องเปล่า กล่องใส่โฟมมา ตรงนี้ก็เป็นเคส ต้องเป็นกล่องรองอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว เอากล่องเอาอะไรออกก่อน โอเค เอาลงไป <coughs> อันนี้เป็น accessory กับ พัดลมหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เป็นกล่องอะไร ในนี้ก็จะมี อ๋อ อันนี้สายโลน้อย common part นะฮะ อันนี้ก็เป็นแมนนวล อันนี้เป็นขา อันนี้ของอะไรเอ่ย อันนี้เป็นขาของ Intel นะผม รองรับ LGA 115X แล้วก็ 1,200 แล้วก็ 1,700 นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ เราใช้ของ AMD อันนี้น่าจะเป็นขา AMD ของอันนี้ นี่ Socket M4 ใช้ได้นะครับ เอาออกเลย อันนี้เป็น spare part เอาล่ะ คราวนี้มันจะยุ่งยากหน่อยละ นะขอดูก่อนนี้ มันจะมี spare part ของ Intel จะเยอะหน่อย ของ AMD จะนิดนึง อันนี้ spare part อันนี้ขา อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นตัวล็อก อีกด้าน อันนี้น่าจะเป็นของ อันนี้น่าเป็นของ AMD ครับ อันนี้ตัวนี้นะ เดี๋ยวขออ่าน แมนนวลก่อนได้ไหมเนี่ยคนติดตั้ง อันนี้เป็น spare part มีเขี้ยวล็อกมาให้คู่เพิ่มคู่หนึ่งหรือเปล่า แล้วก็มีสติกเกอร์ NOCTUA ซิลิโคน NOCTUA เดี๋ยวเราจะใช้ซิลิโคน NOCTUA กันนะรอบนี้ ให้แบบ MX4 ไม่ต้องทำงานบ้าง เวลาเปลี่ยนทีไรก็เปลี่ยนแต่ของ MX4 ตลอดเลย อันนี้เป็นตัว sink หนักนะเนี่ย ค่อนข้างหนักเลย โอ้โห ดูรกไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้เอาออกไปก่อน นี่ ประมาณนี้นะ เอ้ยซิงค์แบบค่อนข้างใหญ่อยู่นะ แต่ เบากว่าที่คิดไว้เยอะเลย คิดว่าจะหนักกว่านี้ อันนี้เอาออก ที่กั้น พัดลม เอ้ย ซิงค์ดูดีมากเลยครับ แต่ว่าเราคงต้องเอาพัดลมออกก่อนเนาะก่อนจะติดตั้ง ดูประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาลอง ฟังเสียง เจ้าเครื่องนู้นก่อนว่า มันแรงขนาดไหน เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อน เราจะมาเริ่มเปลี่ยนกันต่อ โอเค ชัตดาวน์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาลองปรับรอบพัดลมแบบที่ผมใช้ปกติด้วยนะ <coughs> ตัวที่ปรับเนี่ย ก็คือปั๊มแฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดธรรมดานะ ที่มันวิ่ง 1,600 รอบอะ คอยดูว่าคอยฟังเสียงนะครับ ได้ยินเสียงไหม ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวลอง เอาไมค์เข้าไปดูใกล้ๆก่อน เนี่ย อันนี้คือไมค์นะฮะ เนี่ย เสียงมันจะดังประมาณนี้เลย แล้วถ้าสมมติว่ามาอยู่ใกล้ผมก็ประมาณเนี้ย คุณจะได้ยินเสียงประมาณเนี้ย ซึ่งผมอะปกติผมจะล็อกรอบไว้นะครับ ให้มันวิ่งแค่1,000 รอบ นะ ถ้าล็อกรอบก็ จะวิ่งแค่ 1,000 นะฮะ เสียงก็จะเงียบลง เห็นไหมเงียบกิ๊บเลย <laughs> เงียบกิ๊บเลย เสียงแบบเงียบกิ๊บ ไม่ได้ยินแล้ว นี่แหละคือเสียงที่ผมต้องการ อยากให้มันเงียบอย่างเงี้ย แต่โดยที่ความสามารถแม่ง ไม่โดนลดลงอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยน ชุดน้ำ3ตอนให้เป็นซิงค์ลมก่อนนะฮะ โอเคครับ อันนี้คือลองเสียบคร่าวๆก่อนนะ จะลองดูว่าพัดลมมันหมุนหรือเปล่า โอเค เริ่ม โอ้ยหมุน อันนี้ลมจะเข้าทางนี้นะครับ แล้วออกทางนี้ มันจะเหมือนมันจะสวนกันอะ มันจะนี่ อันนี้ลงมาก่อน ปื๊ด อันนี้เป่าขึ้นนี่ วางทางลมแปลกๆนะเนี่ย โอเคฮะ อันนี้ลมตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยนะครับ เครื่องติดละ ดึง ลองเทสดูก่อนนะ อันนี้เราเปลี่ยนซิลิโคนของ NOCTUA ด้วยนะ ซิลิโคนคู่ตัวเลย ตอนนี้ temp อยู่ 55 องศานะครับ เครื่องมันเพิ่งบูตนะ มันจะต้องรอแป๊บหนึ่ง ว่ามันจะลงไปต่ำได้เท่าไหร่ เห็นไหม เฮ้ย 41 เชี่ย 41 42 ต่ำไอดอลสุด 41 เชี่ยไม่เคยแบบเปิดคอมแล้วรู้สึกว่าพราวขนาดนี้ มึงเย็นจังวะ นี่ฮะ เรามาดูอุณหภูมิรอบดีกว่า เฮ้ยเนี่ย 40 ป่ะ เฮ้ยเย็นจัด นี่ลงไปต่ำสุด 37 เนี่ย ดูดิ เชี่ย เย็นจังวะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ขอประกอบ คอมตัวนี้แล้วมาสรุปอีกรอบนะครับ เดี๋ยวขอประกอบ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวสรุปอีกรอบนึงนะฮะ โอเคครับ อันนี้มาต่อกันนะฮะ จาก เมื่อกี้นะ ปล่อยมาประมาณ 5 นาทีนะ ตอนนี้คือแบบ มันก็โหลดบ้าง แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงบ้างนะ มี 100% บ้าง มี 26% บ้างนะ ดูจากกราฟเนี่ย ตอนนี้ CPU อยู่ที่ 45 องศา ต่ำสุดที่วัดได้ตอนนี้คือ 44 องศานะ แม็กซ์สุดคือ 60 คือแบบ น้อยมากเลยอะ ดูดิ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าซิงเทพเนี่ยมันจะโหดขนาดนี้ จริงๆต้องเท้าความก่อนนะ ไอ้ซิงนี้คือราคา มันแพงกว่าชุดน้ำของผมที่ผมซื้อมาตอนแรกนะ แล้วดูตอนนี้ดิ ตอนนี้คือผมปรับทางลมใหม่นะ จากก่อนหน้านี้ที่ผม เป่าไปทางนี้นะ วันนี้คือผมปรับมาทางนี้แหละ คราวนี้คือลมมันจะมาทางเดียวกัน ก็คือมันจะมาจากทางขวาออกทางนี้ครับ ออกทางซ้าย ซ้ายนี่คือจะเป็นลมดูดออก นะครับ ทุกอย่าง ที่อยู่เนี่ยมันจะออกมาทางนี้หมดเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลอง เล่นในสนุกสนุกนิดนึงนะครับ อันนี้คือลงมา 43 แล้วนะ ลงมาเยอะมาก เดี๋ยวขอ เปิด CD Bench ลอง CD Bench ดูดีว่า ความเร็ว เอ้ย ความร้อนจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะ โอเค ขอ refresh โอเค กด multi core run ไม่สนใจต้องสนใจวะเดี๋ยวผมขออนุญาต สนใจฝั่งนี้ดีกว่าอ่ะ ตอนนี้คือ 79 80ครับ ตอนนี้เสียงลมมาแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ จริงๆผมเซตไว้ด้วยแหละ ผมเซตให้มันแบบว่า ถ้าอุณหภูมิมันเกิน 80 อ่ะ ให้พัดลมมาทำงาน 100% นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 79 ก็คือวิ่งเงียบๆ โอเค ที่ดังนี่คือเป็นพัดลม ของ TT นะฮะ ที่ไม่ใช่พัดลม CPU 82 เฮ้ย สกอร์ได้ 18,000 เลยเหรอ นี่ดูดิ สกอร์ได้ 18,000 เลยทุกคน เค นี่ขนาดไม่ได้ปรับเลยนะ แล้วดูมันลงมาเร็วมากเลย จาก 82 เมื่อกี้ ลงมา 59 ละ 58 ลงเรื่อยๆเลยฮะ อันนี้น่าจะมาอยู่ที่ประมาณสัก 45 46 แล้วมั้ง คิดว่านะ 50ผมจริงๆผมว่ามันลงแค่ 50 ก็พอแล้ว ก็ถือว่า work ละ ถือว่าโอเคละ ดีกว่าก่อนเยอะเลย นะฮะ โอเค อันนี้เสร็จละ ไม่มีอะไร นี่ครับก็ อย่าลืมฝาก คลิปรีวิวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิว test bench นะครับ ก็เดี๋ยวรอของก่อน <laughs> คอมเพิ่งประกอบไปเมื่อกี้ถอดอีกแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see ya ฮิฮา บาย โอ้ยครับลืมพอดีว่า ระหว่างที่กำลังเช็คฟุตอยู่เฮ้ยเราลืม test เสียงนะครับอันนี้คือไมค์นะครับไมค์ตัวเดิมเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ตรงนู้นเหมือนเดิม ขอยืนก่อน นี่คือเสียงที่ทุกคนจะได้ยินนะ <laughs> คือทุกคนน่าจะได้ยินแบบผมนะ นี่คือเสียงที่แบบว่า เงียบมากๆคือมันเงียบสุดๆนะ เงียบมากนะโอเคครับไปละ บ๊ายบายเจอกัน